ใช่แล้วโอเค NookNick เช็คการตีความ <laughs> ผ่านหึม ดูซิว่าตีความยังไงเช็คการตีความผ่านหึมนี่แหละ โอเคตอนนี้ standby อยู่บนเวที ทุกคนคุยกัน เราอยู่ในแสงไฟที่มืดอยู่ เตรียมทำอารมณ์เลย ทำอารมณ์ feel กับดนตรีไป และคิดถึงเรื่อง คิดถึงภาพลูกอย่าเอาแต่เพราะ เกิดอะไรขึ้น จะบอกอะไรบอกออกมา บอกออกมา
เหมือนเพลงมันดีเลยนะ
ดี เห็นให้เห็นภาพนะ ความหมายของมันอยู่ไหน รู้สึกแล้วท่าค่อยมา อารมณ์ยังอยู่นะดนตรียังอยู่อารมณ์ยังต่อเนื่องค่ะเล่นไป อย่าหลุด เรื่องราวยังอยู่เหมือนเดิม คิดเห็นภาพ โอเค
อืม
เข้าใจที่ครูให้ทำไหมลูกคือครูต้องการเห็นการตีความในการส่งงานของครูคือให้ฮัม เพราะว่าครูเก๋ไม่สนใจว่าบางทีร้องเพลงเพราะแล้วมันไม่มีความหมายอ่ะบางทีมันจับได้เลยอ่ะเวลาเราเอาแต่ร้องร้องร้องแล้วไม่บอกความจริงออกมา ไม่บอกความหมายมาเมื่อกี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง <laughs> มันอึดอัด
อืมอึดอัดมากค่ะ
อย่างถ้าเคยครูเก๋ไปทำกับพวกนักแสดงละครเวทีก็คือจะไม่ให้เขาพูดเลยนะ
อืม อ๋อ
จะให้เขาเดินทั้งฉากเดินเงียบ เราเรียกฉากนี้ว่า silence คือการเดินเงียบทั้งฉากเลยแต่เขาจะจำได้ถึงบท
โดนมาแล้ว
โดนมาแล้วคนนี้เคยโดนครูเก๋สอนมา ให้เดินเงียบทั้งฉากเลย20
อืม
นาทีก็เดินไป
อืม
นะคะแล้วเขาจะจำได้ด้วยว่าตรงไหนบทไหนที่เป็นคำพูดที่เขาต้องพูด บางทีเราเอาแต่ร้องร้องแล้วเราลืมฟังตัวเองอะนะ น้องลูกจะบอกอะไรกับเพลงนี้เท่านั้น
สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แต่ใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอให้เพียงได้เป็นดังตั้งใจ จะทุกข์ทนเยียวแรงใดไม่สำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพาให้เราไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพรรณนา ถึงชายได้กวัดแกว่งแผลงจากอาจ ซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า
เห็นภาพด้วย
อันมือไกวเปลไซแต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพจบสากล
ภาพผู้ชายภาพผู้หญิงเมื่อกี้เห็นอีกหน่อยหนึ่งดิลูก ถึงเอาแค่สองประโยคนั้นแล้วพอ ถึงชายได้กวัดแกว่ง มันยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ถึงชายได้กวัดแกว่งแผลงจากอาจ
เขา
ซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า
ไปยังไง
อันมือไกวเปลไซ
มันอ่อนโยน
แต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพจบสากล
มันมีความแข็งความอ่อน แล้วในที่สุดสรุปเห็นไหมมันเพราะตรงนั้น ต้องหานะหาอีก
NookNick อย่าลืมในเรื่องถึงแม้เพลงอ่ะ มันจะดูนุ่มนวลดูอ่อน
แต่มันมีความแข็งอยู่
แต่ มันมีความแข็งแรงในตัวคนที่เขามาร้อง เขาไม่ได้แบบสองมือที่ดูนุ่มนวลนุ่มนวลจังเลยโน
เขาไม่ได้ปล่อยไป
เขามีความแข็งแรงอยู่ในตัวเองเขาถึงร้องออกมาได้ไม่งั้นคงไม่เอามือเนี้ยไปเปรียบเทียบกับผู้ชาย ไปเปรียบเทียบกับมือที่กำดาบกับมือที่ไกวเปล มันต่างกันแต่ความแข็งแรงมันเท่ากัน
ครูเก๋กลัวเดี๋ยวNookNickจะร้องไปด้วยแบบเพราะอย่างเดียวสวยงามแต่มันไม่ใช่นะลูกเนี่ยโดยเฉพาะภาพสองภาพเนี้ยมันชัดเจนมากเลย
จากความแข็งแรง
ภาพผู้ชายภาพผู้หญิง แล้วในที่สุดผู้หญิงมือของแม่เนี่ยที่โอบถ้าNookNickตีความเป็นแม่หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่มือของคนคนนี้เขาโอบอุ้มลูกโลกอยู่ ใช่ไหมคะลองหาความแข็งแกร่งในเพลงอีกหน่อยนึง หิวแล้วสิ
ดูแล้ว
ละ
โอ
อ่ะ
เค
ก็
ไป